ร่มพับแฟชั่นเกาหลียี่ห้อธนาค้าร่มรวย คุณภาพแข็งแรงทนทาน รุ่นนี้มีลวดลายที่สลวยสวยงามมากๆนะคะ มีมากมายหลากหลายลาย ให้คุณลูกค้าเนี่ยได้เลือกสั่งซื้อ เพื่อไปแจกเป็นของชำร่วยในงานมงคลต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นของแจกของแถมของขวัญของพรีเมียมนะคะ ตัวนี้ที่สำคัญสามารถสกรีนโลโก้ลงไปได้ด้วย ด้านในมี ยู วี สีดำนะคะ เคลือบป้องกันแดดและฝนได้เป็นอย่างดีนะคะ ได้ดีเป็นถึง สอง เท่าเลยด้วยกัน แกนกลางรุ่นนี้นะคะ หนามากๆนะคะ แล้วก็เคลือบชุบกันสนิมมาแล้วเรียบร้อยนะคะ ที่เห็นเป็นสีดำๆนั่นเอง แล้วก็เคลือบชุบกันสนิมมาแล้วเรียบร้อยนะคะ ตัวนี้มีสินค้าเลยพร้อมจัดส่งนะคะ ไม่ว่าจะ สามพัน คัน ห้าพัน คันนะคะ ลวดลายน่ารักสดใสสวยงาม ใช้ได้ทุกเพศทุกวัยนะคะ แจกได้ในทุกๆเทศกาลนะคะ และรุ่นนี้เป็นโครงตัวใหม่ที่สามารถยืดหยุ่นได้นะคะ แข็งแรงมากๆนะคะ ส่วนใหญ่ลูกค้าจะนำลวดลายแบบนี้ละค่ะ ไปสกรีนโลโก้นะคะ เพื่อโปรโมทห้างร้านต่างๆทำเป็นของแจกของแถมของพรีเมียมนะคะ เพื่อจัดโปรโมชั่นนะคะ ให้ในของแถมในบริษัทต่างๆนะคะ เพราะว่ามีลวดลายที่สวยงามนะคะ ไม่ต้องสั่งทำมีสินค้าเลยนะคะ สามารถสกรีนโลโก้ลงไปได้เลย คุณภาพแข็งแรงทนทานราคาขายส่งเพียงคันละ แปดสิบห้า บาทเท่านั้น เหมาะที่จะเป็นของชำร่วยมากๆเลยนะคะ ที่สำคัญเรามีบริการพิมพ์สติ๊กเกอร์ให้ฟรีพร้อมติดให้เลยนะคะ ธนาค้าร่มรวย เปิดร้านขายร่มส่งทุกวัน รุ่นนี้เป็นร่มพับแฟชั่นเกาหลีราคาขายส่ง แปดสิบห้า บาทเท่านั้น ขายส่งยกกล่อง หนึ่งกล่องมี เจ็ดสิบ คันนะคะ
ร่มดีมีคุณภาพ นึกถึงร่ม นึกถึงธนาค้าร่มรวย